งาน fret นะครับ ตอนนี้เปลี่ยน fret เก็บขอบเก็บข้าง recrown ขัด fret fretboard ให้เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ fret สอดคล้องกันเป็นช่วง slope เป็นรอยต่อเดียวกันนะครับ ตัวนี้ใช้งานค่อนข้างหนักนะครับ จะมีรอย รอยสาย รอยนิ้วที่กดไปบนบริเวณของ fretboard ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้หน้า fret งาน fret เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำการประกอบทุกอย่างกลับขึ้นนะครับ ดึงสายเบอร์ สิบเอ็ด D'Addario นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะ recheck เรื่องของ action ให้ด้วย แต่จะพยายามคง action เดิมไว้ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการปรับนะครับ action เดิมค่อนข้างพอมือถนัดมือทางพี่เจ้าของอยู่แล้ว ไม่ต้องไปปรับแก้ปรับไม่ต้องไปปรับแก้อะไรนะครับ งาน fret เกิดปัญหาก็ follow กันที่งาน fret อย่างเดียวนะครับ